ท็อปทีวีสวัสดีครับ มาอัปเดตสถานการณ์คดีฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุมนะฮะนะครับหลังจากที่พี่น้องนะครับได้เข้านะฮะสอบถามความคืบหน้าทางคดีนะครับ กับทางอัยการจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งทราบข่าวว่าทางอัยการภาคสี่นั้นนะครับส่ง สำนวนกลับมานะฮะที่อัยการจังหวัดนะครับ ว่ามีการสั่งไม่ฟ้องนะครับทางพี่น้องก็เลยรวมตัวกันนะฮะอย่างเมื่อวานนะครับมีการรวมตัวกันของพี่น้องนะครับ ทั้งหมดนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดท่านนะครับที่อ้างอิงจากทางผู้นำนะครับของกลุ่มพี่น้องเพื่อสอบถามความข้อเท็จจริงนะครับกับทางอัยการจังหวัดมหาสารคามนะฮะซึ่งก็ทราบว่านะครับทางอัยการภาคสี่นั้นนะครับมีคำสั่งไม่ฟ้องนะฮะเหตุการณ์นี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับรอฟังนะครับจากทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอีกทางหนึ่งนะครับว่าคดีนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับซึ่งคดีนี้นะฮะเป็นคดีมหากาพย์เลยนะครับซึ่งยาวมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตั้งแต่เดือนตุลานะครับแต่มีการแจ้งความกันตั้งแต่เดือนสิงหามาแล้วนะครับนะฮะซึ่งทำให้มีผู้เสียหายมากมายนะครับนะฮะความเสียหายในส่วนของผู้ที่เสียชีวิตแล้วนั้นนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านนะฮะซึ่งเราจะเห็นในหน้าข่าวก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะครับแต่ในส่วนของผู้ที่นะครับส่งเบี้ยฌาปนกิจอยู่นะครับความเสียหายนั้นมากเหลือเกินครับ ซึ่งประมาณการก็มากกว่า ห้าพัน ล้านนะครับคดีนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามกับ Top ที วี นะครับในครั้งต่อไปนะครับติดตามกันครับ